อ่ะนี่ LAND แปดสี่หนึ่ง H ก็เป็นในซีรีส์ของมันน่ะ เนี่ย เป็นด้ามสีแดงใบสีดำ LAND แปดสี่หนึ่ง H วี จี สิบ จี สิบ Axis Lock Ball Bearing เอาอะไรอีกอะเนี่ยที่สุดของแจ้ละ LAND แปดสี่หนึ่ง S เก้าร้อย บวกค่าส่ง ห้าสิบ บาท เก้าร้อยห้าสิบ นะนี่คือที่สุดของของมีดแล้วนะครับ แล้วผมว่าหลังจากนี้มันไม่มันไปไกลกว่านี้ไม่ได้แล้ว วิธีถ้ามันจะแพงกว่านี้คืออะไรอ่ะ ถ้ามันเปลี่ยนเหล็กไปเล่นเป็น Elmax อ่าเอาปลุก Elmax กลับมาปลุก MagnaCut กลับมาปลุก Maxamet กลับมา ประกับด้านหนึ่งเป็นเอ่อไทเทเนียมอ่าก็เอามาเอ่อหมุดเป็นทอง สิบแปด เค เงี้ยอ่าเอามา แล้วแต่ <laughs> มันก็จะแล้วแต่มันจะจะแพงอะไรก็ว่าไปนะฮะอ่าประมาณนี้นี่คือมีดถูกมีดแพงในมุมมองของผมว่ามันมันเป็นอย่างไรมันแตกต่างกันได้แค่ไหนนะครับ เพราะงานผลิตแล้วก็งานประกอบ แล้วก็ความละเอียดความละเอียดความละเอียดในการทำของมัน ไม่งั้นรถโรลส์รอยมันจะแพงได้ยังไง รถโรลส์รอยอ่ะเออมีดไทยเหมือนเขาทำรถโรลส์รอยให้คุณนะ มีดไทยมีดช่างอ่ะผมบอกเลยนะว่าช่างไทยมันไม่ใช่ขี้ๆเขาทำโรลส์รอยให้คุณ จริงเขาทำโรลส์รอย